ครับ อ่
สวัสดีแม่แฟนเกมทุกท่านครับที่สู่รายการ KENG Gamer review วันนี้อยู่กับเกม Resident Evil 0 ใน
จัดการที่ไหมครับ
part ที่ 7 กันนะครับ เดี๋ยวใน part นี้เนี่ยเราจะไปเข้าประตูที่ยังเคยถูกล็อกไว้อยู่นะครับ คฤหาสน์หรือว่าศูนย์วิจัยนี้ยังมีอะไรให้เราสืบค้นอีกมากมายครับผม
แหม
เริ่มจากตรงนี้ก่อนนะ ไกลสุดกับตรงนี้ก่อนแหละ
ไอ้เหี้ยแล้วคือกูเปลี่ยนโหมดเกมอื่นไม่ได้เลยนะ
รีเบคก้าชอบของใหญ่
เข้าสู่สนามยิงปืนไม่ได้ชิบหายแล้ว ว่าไม่เล่นแล้วอ่ะ ใช่ก็ออกแล้วเหมือนกัน ออกแล้วทุกคนนะ ฮะเหรอ
บิลลี่จัดการดิ
อ๋อหมายถึงออกแล้วใช่ใช่แต่แม่งยังค้างอยู่ เรียบร้อยนะหมายค้าไป <laughs> ก็กด exit เออว่ะ exit มันต้องปิดเลยดิมัน
ตรงนี้มันบินบิน
log out เองเหรอ
เทียนมันดูเก่าๆ
อ๋อ
It flame burning bright แสง
มึงต้องเช็คที่
มันยัง
I'll go check over there.
นี่ป่ะ
no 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 กดผิดอีกแล้ว
Follow me.
เออแล้วปกติมันก็ add ใหม่อีกรอบเอาไงดีวะไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว
นี่ห้องหนึ่งนู่นห้องหนึ่งให้ตายเถอะพระเจ้า ห้องนี้ก่อนแล้วกัน
Valorant อยู่ดีบึ้มอีกไอ้เหี้ย เรามี5คนนะเราหารไม่ลงตัวถ้าเราจะสร้าง escalation 3-3 เออพักใช่ไหมครับ
เฮ้ย เสียง
เล่นอะไรดี
อ๋อโอ้ย
Valorant ง่ายดีครับ
เดี๋ยวบิลลี่ เปลืองว่ะ
ไปเล่นตาย
หมด
ไทนี่ โบ <laughs> ติดใจ ขอ เกิด
โอ้ย
ก่อน เนอ กูก่อน
เรเบคก้าโดนกัด โดนกัดทั้งคู่เลยนี่ว่ะ ตายเหอะ ยังจะไม่ตายอีกเหรอ เหลืออะไรให้ใช้บ้างวะเนี่ย สามสามที่จะแบ่งกันยังไงเนี่ย สีฟ้าเหรอ ดูเหมือนว่าจะเป็นสารเคมีบางอย่าง
เฮ้ย
ต้องการ ภาชนะมาใส่
พระเจ้าได้ผมพระเจ้าได้ลิขิตให้เล่นไม ครับยังไงล่ะไอ้เหี้ย
โอ้
โอ้พระเจ้า
ดีเกินไป
โอ้พระเจ้า
เธอดีเกินไป
เฮ้ยเดี๋ยวคนไม่ใช้พิกเซลเป็นแสนแล้วเหรอ
สมุนไพรสีฟ้า น่าจะ ติดพิษปะ
เฮ้ย
อ่าใช
เออ200 คิวอะ
่ แล้วกูใช้ไปแล้ว
แบบกูต้องเปลี่ยนไอ้นี่
ซึ่งมันยูสเลต เรเบคก้าอยู่ขึ้นมา นี่ข้างล่าง
อ่า มัน
หยิบ
มันกองไม้เหี้ยไม่นับหรอก
น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพิษเดี๋ยวนะแสดงว่าเตรียมตัวติดพิษสินะ
กูจะกด control ย่ออะไรเหี้ยถือก่อน
อ้าวเดี๋ยวนะรีเบคก้าแกก็กดใช้แล้วเหมือนกันเหรอ
mc.hypixel.net
เจริญพรไม่ติดพิษแต่ใช้นะฮะ
ยังไงวะ
หยิบให้
อืม
คนละกระป๋อง
ตอนนี้เหลือใครเนี่ยเหลือรันฟีฟ่าแล้วก็คิม
ดูเก่า
เกียร W เกียร W นะเกียร W
มองไม่เห็นแม้กระทั่งหน้าของตัวเอง
เออจบที่ไหมครับได้ไงไม่รู้ไอ้เหี้ยอยู่ดีเซิร์ฟบึ้ม
ต้องการที่เอาภาชนะมาใส่
ใส่ไม่อยากให้เราเล่นไหมครับ
เดี๋ยวลองไปดูห้องใหญ่ดีกว่าครับ
ไอ้เหี้ย ไม่รู้
รู้สึกดีจังเลยเจอห้องที่มันไม่มีเสียงเท้าอ่ะ หอ
รันกดรับยังอ่ะ
โห้ยอะไรวะเนี่ย
อินไว้อ่ะ
อิงริบบอนวางไว้ก่อน
กดติ๊กติ้งเออ
นาพามกาเนช
คิม ทำไมอ่ะ
จะต้องเปลี่ยนกับอันนี้สินะ
ทำไมวะ ไม่ยัง
อ่ะหยิบมาก็ได้
นิดหน่อยๆเอง ใช่ความเร็วอันนี้นิดหน่อยๆเอง
เดอะกระดานหมากรุก
เซิร์ฟเวอร์คุณภาพ เกมที่เรารัก
ดูเหมือนว่าจะเช็คเมทแล้ว
แต่ไม่ใช่เกมที่รักเรา
I'll go.
แยกกัน
อืม หนูน้อยอาราเล่จำได้
เหมือนกันปะ
อ่าไอ้สัตว์
เหมือนกันใช่ไหม
เยอะแยะ
เหมือนนะ ใช่ไหมเหมือนไหม อ๋อไม่เหมือนบางตัวไม่เหมือนเดี๋ยวนะตัวนี้ปะ
กูแค่รู้จักไอ้เหี้ยแต่ไม่เคยดูจริงจังอะเรื่อง
คิงเนี่ย
Doctor Stone อะ
เดี๋ยวเขาขอเทียบของรีเบคก้าอีกทีดิ
Doctor Stone
คิงมาคิงกับไปตัวลุกปะ เหมือนคิงกับลุกสลับกันอยู่
อ่า
อึ๊บ คุมยากชิบหาย อึ๊บ
โจทย์ถามเป็นอีกนะเป็นว่า
ดันเข้าไป โอ้อีวิว
โจทย์อะไรวะเนี่ย
เบคก้าหยิบเลยครับ
ว่ามา
หยิบไม่ได้ปะ
ยังไงเหี้ย
ตัวเธอเต็ม
มาเรื่องนี้ได้ไงวะ
โอเค
ไอ้สัส
ให้บิลลี่มาหยิบ บิลลี่ก็เต็ม
นี่มันเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ผสมก่อนแล้วกัน คอมไบโยนเอ้ยโยนไปทางนู้นก็ได้แล้วนี่ สลับ
แรมเป็ด
เราอยู่ไม่ใกล้กันพอใช่ไหม
แรมเป็ดแรมเป็ด คิมเข้ามายังเนี่ย ใกล้เข้าแล้ว
บิลลี่
<laughs>
นี่ใกล้พอหรือยังใกล้พอแล้วโอเค สลับปืนก่อน
คุณภาพ
เดี๋ยวใส่กระสุนให้ สลับกับ
เราเล่นแค่ Build Battle ไม่ใช่ Get and Build ไอ้เหี้ยไม่ต้องจริงจัง PVP อือ
Come on!
ไปด้วยกันแต่บิลลี่ไปเก็บของ พี่ก็ข้ามผ่านมาไม่ได้
<laughs> เขาเรียกว่า Set Engineer
วาย ออกไป เอ้าไม่ว่างอีกเหรอ
อืม
อ่ะรีเบคก้าหยิบ จำได้แล้วรีเบคก้าว่างแล้ว
เฮ้ยใครเปิดเพลง
บิลลี่ออกไป
ฮะ เดี๋ยวไม่ใช่ไอ้เหี้ยผิดที่
ต้องเก็บมาก่อน
โอ้ยเหนียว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 
เดี๋ยวนะ มีอะไรบางอย่างอยู่ตรงนี้อีก
เหนียวเหนียว
มาคัสไดอารี่ของมาคัสหมายเลข1วันที่4ธันวาคม ในที่สุดฉันจะทำได้ไวรัสตัวใหม่ พวกเราเรียกมันว่าโปรจีเนเตอร์ เราอยากที่จะ
โอ้แบบอะไรอะ บอบีนะ
เก็บมันไว้แล้วก็เริ่มที่จะลงรายละเอียดในการสืบสวนทันทีเลย23 มีนาคมสเปนเซอร์บอกว่าเขาจะเริ่มก่อตั้งบริษัท เอาล่ะ ฉันไม่สนใจหรอกตราบใดก็ตามที่ฉันสามารถที่จะวิจัยเจ้าโปรจีเนเตอร์ได้ เขาจะทำอะไร
นั่นแหละ
เขาอยากจะทำอะไรของเขาก็ได้เชิญเลย 19 สิงหาคม
ฟรีสไตล์
สเปนเซอร์ยังคงถามฉันเกี่ยวกับการที่จะให้เป็น
เนี่ยไล่ฆ่ากันเชียง
ผู้บริหาร ของศูนย์ฝึกของเขาที่ใหม่ บางทีอาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องของธุรกิจแต่ว่าเขานั้นน่าจะเป็นพวกที่ขี้ตื้อ
เลเวล6เลยไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย
แต่ บางทีฉันอาจจะสามารถ ทำให้นั่นเป็น ผลประโยชน์ของฉัน
เออ
ฉันจะเป็นจะต้
อย่าอะไรแค่มุกอย่างเงี้ยเล่นเลย
องการ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกแบบพิเศษเพื่อที่จะได้
เอาโลกอยู่เออ
สืบค้นความลับของไวรัสนี้ และที่ที่จะไม่มีใครเข้ามายุ่ง
<laughs> เซิร์ฟสุขภาพ
วันที่ 30 พฤศจิกายน
ไม่ลงทุนเลยไอเอาเซิร์ฟไว้สิงคโปร์สักเครื่อง
เจ้าบ้าสเปนเซอร์เขามาบ่นกับฉันอีกแล้ววันนี้เขาคิดว่า Progenitor น่ะไม่มีอะไรมากกว่าการ
ใช้วิ่งได้ที ทีวาร์ป
มากกว่าเครื่องมือที่เอาเงินไปหมุนเงินแค่นั้นหรอกเจ้าโง่
ไปแล้ว
แต่ว่า สำหรับชื่อเสียงของเขาเนี่ยที่กำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
โอ้อะไรเนี่ย เต็มหน้าหมด
มันก็น่าจะเป็น
การหมาป่า
มันอาจจะเป็นการแยกกับการ วิจัยของฉันก็ได้
เฮ้ย
ถ้าเกิดว่า
ชื่อนี้
เราสามารถที่จะพัฒนาเจ้า Progenitor ได้อย่างเหมาะสม มันจะต้องมีความแข็งแกร่งในตัวของมันเองได้แน่นอนแล้วฉันจะมีความแข็งแกร่งในตำแหน่งของฉันได้
คุณคิว
แบบยืนหยัดได้อะไรประมาณนั้นนะ19 กันยายน เปล่าวะ
ผีบัง
September ในที่สุด ฉันก็ค้นพบวิธีที่จะสร้างไวรัสใหม่
ผีบัง
จาก พื้นฐานของ Progenitor ด้วยการผสม DNA ของปลิง
โอ้ยไอ้เหี้ยมีไฟตรงนี้ต้องโดด
นั้นจะทำให้ฉันพังทลายสิ่งที่ฉันต้องการได้ ฉันจะเรียกมันว่า T ไวรัส ย่อมาจาก Thailand 23 ตุลาคม นี่มันไม่ดีเลย ฉันไม่สามารถที่จะหวังเกี่ยวกับการพัฒนาการ
ใจอ่อนยังวะเพื่อน
ทดลองที่มันจะเกิดขึ้นจริงได้เลย มีแค่มนุษย์ที่ควรจะเป็น อะไรวะ เดี๋ยวนะ มนุษย์เนี่ยควรจะเป็นสัตว์ทดลอง
ทำไมมันนิดเดียวเอง
สำหรับการทดลองนี้ ฉันน่ะไม่เคยได้ทดลองอะไรจริงๆเลย
ควยเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัส
วันที่ 15 พฤศจิกายน ใครบางคนดูเหมือนว่าจะเริ่มสงสัยอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการทดลองของฉัน แต่ถึงอย่างนั้นแล้วฉันก็แค่คงจินตนาการไปละมั้ง
46.453 เป็นเลยนะ
เอาล่ะ ถ้าเกิดมีใครเนี่ยเข้ามายุ่มย่ามมากเกินไป พวกมันจะได้เจอกับ
พี่บอย46.453 กูโดดไว้
การ จัดการ ที่ไม่คาดฝันจากการวิจัยของฉัน วันที่ 13 มกราคม ไม่มีปีบอกเลยสักอันอย่างเงี้ย ในที่สุด มันก็พร้อม เจ้าปลิงที่แสนจะวิเศษของฉัน
ขอบคุณครับ
มันมีความฉลาดน้อย พวกมันไม่เคยที่จะ ได้รับรู้ความรู้สึก
ลองโหลดไปแล้วใช้งานมันเกิดอะไรขึ้น
แห่งความสนุกและความพึงพอใจเลย
เหรอ
ตอนนี้สุดท้ายฉันสามารถที่จะ เข้าไปยืนข้างๆกับสเปนเซอร์ได้แล้วตราบใดก็ตามที่ฉันจะ
อ่ะชีวิตสั้นว่ะ
และอีกไม่นานฉันจะสามารถควบคุมทุกอย่างได้ 31 มกราคม
หน่วยอะไร หน่วยอินหน่วยเซนหรือหน่วยมิลลิเมตร
อุปกรณ์ที่ฉันตั้งไว้เพื่อป้องกันงานของฉันถูกรบกวน มันปรากฏว่ามีใครบางคนเนี่ยเข้ามา
โอ้ my god
กำลังตามหาที แล้วก็เจ้าปิง ไอ้โง่เอ้ย ไม่ต้องสงสัยเลยว่าน่าจะเป็น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ผลงานหรือฝีมือของคนของสเปนเซอร์
กูพักตัวมาสองรอบแล้ว แล้วก็ไม่แซงคะแนน 398 46วิเนี่ยโดนไงวะเนี่ย
วันที่ 11 กุมภาพันธ์ วันนี้ ฉันเจอหลักฐานอีกหนึ่งครั้งว่ามีการพยายามเข้ามาในแลบ ถ้าเกิดว่า ถ้านั่นคือสิ่งที่พวกเขาทำ ฉันจะต้องหาวิธีที่จะจัดการกับพวกเขาได้อย่างเหมาะสม
กู 46.453 เคยโดดไว้อะ
บางทีฉันอาจจะให้ วิลเลียมและอัลเบิร์ตเนี่ย สโมก
โอ้ยเสียตังค์หมื่นเลยเวนเอ้ย
ระเบิดทิ้งไปเลยเนี่ย สองคนนั้นน่ะ มีแค่คนเดียวที่ฉันไว้ใจ เหมือนกับ สิ่งของรักของฉัน เหมือนกับเจ้าปลิงของฉัน แต่ว่าสเปนเซอร์
ฮะเหี้ยแซง 4.3ไม่ติดเหรอ
มันจะไม่จบง่ายๆหรอกใช่ไหมล่ะ ฉันจะประกาศให้โลกรู้ เอ้ย ฉันจะประกาศว่าทีน่ะจะเป็น หัวข้อการประชุมครั้งต่อไป
เฮ้ย 452โดนว่ะโดดข้ามไปสักแปดหนึ่ง
แล้วฉันจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตของฉัน
อะไรเนี่ยมานั่งฟาร์มตัวเล่น ก็คอนเทนต์
กูเข้าใจแล้วทำไมเขาไม่มีโคตรยาวเลย
เรื่อง นี่แหละสุดยอดคอนเทนต์
ไปกันเถอะ
กูเสียอีกอันนึงอ่ะเสียเวลา
เราควรจะถือปืน
ต้องมาแล้วว่ะ World Record ไม่ใช่ ไม่มีอะดิระบบ World Record หรือแบบอะไรในเซิร์ฟ
ไป ขามาไปเท่าไหร่ ขากลับนี่แหละ
อุ้ยอุ้ยเกือบ
เราเข้ามาจากประตูไหนเนี่ย อ๋อ ประตูแรก นี่ประตูแรกเองนะ
ปล่อยได้กี่วินะ ปล่อยได้กี่วินะ อุ้ยเกินไปเฮียกู 39.77722เนี่ยไอ้เฮีย
ฮึบ เอาไปใส่ก่อน
กู ดัน stat ดีที่แล้วที่โดด
ใครเป็นคนหยิบมานะอ๋อริเบคก้า โอเค
รันบอกมึงทำเฮียอะไรนะเราไปกด SW รอแล้วกันรอฟีฟ่า
ป่าริเบคก้าใส่ปีก หักปีก
TNT รัน จะกินมานานแล้ว เฮ้ย
เต็มอีก
กดแท็บเห็นด้วยว่าใครใช้แบล็คแพน สุดจริง ใช่ไหมคิมเห็นปะ เนี่ยชื่อ
อ๋อยังไม่นี่เลยนี่ว่า
ชื่อของวินไปแล้วเอาไอ้นั่นแปะเลย
เอ็กซ์ไมล์ก่อน
ใช่
หนังสือดูหนาหนา
ให้รู้ไงว่าคนนี้ไม่ได้ใช้แฮก
นี่ไง
เออเริ่มมาใน X แฮกกูบอกเลย
ปีก กลางเหินไปไม่มีวันแผ่วไป
แชร์จอ
ผมต้องทิ้งอะไรบางอย่างใช่ไหม มันรวมกันไม่ได้เหรอ ทำไมวะ
เฮ้ย
มันหยิบไม่ได้ปะ มันถือไม่ได้
มันอาจจะแบบไม่นี่เปล่าเขาเรียกอะไรสามรอบไอ้เฮีย
อะ
You stay here.
เล่นกันหน้ามืดเลยนะกูบอกเลย
แป๊บนึง
ก็จะสร้างไอ้เหี้ย
เดินออกมาไกลๆก่อน
เห็นจอให้ป่ะพี่ฟ้า แต่กูว่ากดแชร์เป็นไอ้นี่นะ ข้างหน้าจอเห็นอาจจะไม่มี
ลำบากลำบนเนาะ
อะไรวะเนี่ย โหและ A อยู่ตรงกลางด้วย
จะคอมไบน์ก็ต้องเหลือ1ช่องไว้ข้างนอกเสมอ
ไม่ใช่ O C E ไม่ได้ไม่ได้
ครบตัว พร้อมใส่เท่ากันแล้ว นี่ไงว่าแล้ว มันต้องมีทางลับเปิดออกเป็นแน่แท้
กูอยากได้ซับไอสักตัว ซับมารีน
Follow me.
ไป
ไม่ยอมวางบล็อกไอ้เหี้ยนี่รอบสองไอ้เหี้ย
ยังมีประตูอีกมากมายให้เราเปิดเข้าไปอีกนะ
น่าจะสาม หน้ามืดแน่กูบอก
เดี๋ยวเราเอาศูนย์ไฟกระสุนไฟนะปา
สร้างกันหน้ามืดเลยดูรีซอส 11 ไอ้เหี้ยอัปเดตเหี้ยอะไรเนี่ย
นาปาล์มนะจะเป็นกระสุนไฟนะครับ ไม่หรอกมันสีส้ม <laughs> ก็เลยเดาว่ากระสุนไฟ
เออไม่ได้เฮียทีมรอบไม่ได้ไม่ทำไมวางไม่ได้วะ
วางใช่ไหมโอเค
แมน
นี่หยิบขึ้นมา
แมน
มันมีจุดหนึ่งที่ผมไม่ได้เก็บปะ
เอามันข้ามคนมาเลยเพราะเมื่อกี้คนเมื่อกี้พุ่งเหมือออก
เซฟเลยครับ ไม่ไหวแล้ว <laughs> ถ้าเกิดว่าต้องกลับไปเล่นใหม่น่าจะไม่ไหวนะครับ
พี่อะไรอะไรอะไร
ประตูที่ถูกล็อก ประตูต่อไป
อีเตอร์เหล็ก
ประตูดาบ
อีเตอร์เพชร
เดี๋ยวลองเลย
อีเตอร์
ส่องเลย มีอะไรวะ เอ้ย อย่าเพิ่งลงไปดิ
อีเตอร์ เอาแล้วคนลุก
ขึ้น ขึ้น บิลลี่ โอ้โห ไหนยิงด้วย
มันน่าจะวางไม่ได้ป่ะมันบั๊กอะไรหรือเปล่ามันวางไม่ได้อะ
ไปเคลียร์ประตูก่อนดีกว่าไป มันโหดร้ายเกินไป
ฮะทำไมมันวางไม่ได้วะ ไปทับฮับดีกว่า
หืม
เดี๋ยวกูดึงให้ เออมา
มันมีตัวอะไรมาโตแถวนี้เหรอ
เออล็อบบี้น่าจะบึ้มไปแล้วเฮีย ไอ้เฮียแม่งปรับฟีเจอร์อะไรใหม่กูงงไปหมดเลย
มีจริงวะ โว้ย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  ไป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  ช่วยบิลลี่ด้วยการรีบข้ามฉาก
เป็น murder murder ถูกแล้ว mc.hypixel.net เจอเอเลเม ล่องเอ เอเลเม ไม่อะไรกูมีเวลา60 วิ
กดยังไง เออกว่าจะกดได้
เฮ้ยเฮ้ยไอคนเนี้ยไอคนเนี้ยที่เข้ามามึง
ตามมา
อยู่ในดิสก่อนอันดับแรกอะ
เฮ้ ลงได้กันเหรอ เดี๋ยวนะขอดูแผนที่ก่อน
ไม่เข้าดิสกูไม่อินไว้อะ
มันคือ อะไร
เดี๋ยวขัด โอเค
อะไรวะเนี่ย
อ๋อ หนึ่งฮา สีฟันดิ
มีช่องให้ใส่อะไรบางอย่างครับ มีข้อความแกะสลักเอาไว้
นั่นเหรอ
3
แมวไม่เข้ามาเราไม่อินไว้นะครับ
Fundamental ผ
ฮะ
ู้ก่อตั้งของ Umbrella
ฟิฟไอ้ฟีฟ่าเออข้าวแมวอะมาแล้วเอ้ยเออแมวพีอินไว้มึงเปิดไมค์ด้วย
Corporation โอ้ย ตายแล้ว
เออ
งั้นลองเข้าไปนี่มาก
ไม่พูดไม่เข้านะไม่พูดไม่ให้เข้านะ
ได้ไหม ประตูล็อก แต่ดูเหมือนจะไม่มีกุญแจเลย
มึงมาถึงแอปก็กด enter ได้เลย
I'll go check over there.
Okay.
กดผิดอีกแล้ว
<laughs> ไม่ส่ง เสียงอะไรก็ได้ไง
This way.
อ๋อเป็นประโยชน์อิราชัยมาเซอะไรเงี้ย
เดี๋ยวนะ ประตูนี้ออกไม่ได้ใช่ไหม
มัน
มันเหลือประตูไหนประตูนึงวะ อันนั้นประตูน้ำ
อะไรเนี่ย <laughs> อะไรวะน่ะ
ตรงไหนวะ ผมลืมอ่ะ โอ้ยประตูหนึ่งอ่ะ
เอ็กนี่ เออ
ตรงนั้นอ๋อ
เออ
อีริปอนใช่ไหม ประตูไหนประตูนึงวะ
นะนับห้า หก
อ๋อ เออ ประตูออกนอกบ้านนี่หว่า
เจ็ด
จะได้ออกนอกบ้านได้แล้ว
มันไม่ใช่เสียงนี้เฮีย นะเอาหนึ่ง ทีวาร์ป เปิดใหม่ไม่เป็นนะ
โอเค กลับไปที่หอตรงกลางกันครับ เดินไปเดินมาคืองานของเรานะฮะ
อ่า
หาเรื่องให้มันโดน
เฮ้ยทำไมฟีฟ่ามันเสียงพินไว้เฮีย
มอนตีแค่นั้นแหละ อันนี้ต้องบังคับ2ตัวพร้อมกันวะ
เอ้ยมาแล้วเฮียหลบต่อหน้าต่อตาเลย แมวไม่มาไม่กด enter นะ
โอ้ย
โอ้ย กูสคริปต์พีขึ้นแล้วเนี่ยปิดแป๊บนึง
ลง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 ต่างคนต่างลง
โอ้ยกู AFK
บิลลี่เราเร็วกว่า <laughs> เรเร็วกว่าริเบคก้าอีกนะ
ขอบคุณนะ
บิลลี่ condition เป็นไงบ้าง condition สี
แมวคุณเร็วแมว
มันจะมีห้องไหนที่เราแบบว่าเราเผลอไม่ได้เก็บไอ้นี่มาไหม เราควรเอาวิลลี่ไว้นี่ปะ
เฮ้ย
รู้สึกไม่ค่อยดีเลย
เฮ้ย เอ้ยพี่บอยกูแปลงร่างแล้วอะ เป็นห่อเป็นห่อ
30เก็บอีกนิดเดี๋ยวให้บิลลี่ใช้ละ
บอก หาไม่เจอ
แต่เราเห็น นู่นข้างบนนู่นนะ
กูยังไม่กด enter รอยเยี่ยแมวกูไงเนี่ยฮะ
แต่มองไม่เห็น
เออ
อะไรเอ่ย ฮะ ป้ายพังไปแล้ว
เออ
ไม่อนุญาตห้ามเข้า
เฮ้ยไม่ติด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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่เสียงไม่มาไอ้เวน
เราบูทขึ้นไปกันได้เปล่า น่ะมันเห็นอยู่มันมีของอะ
เออ ไม่ต้องพูดเออ
ทำไงอะ โอ้โห ทางเข้าข้างหน้าก็พังอีก
เอ็ก จะปีลูกนี้เปล่าไป เอ็กแพน
เอ๋
อ๋อ
ไม่ตอบสนอง ดูเหมือนว่าจะไม่มีพลังงาน อันนี้ก็รั้วผ่านไปไม่ได้ รั้วอย่างดี
ชิเมน
ที่ดูแล้วน่าจะพังแล้ว
ปีเตอร์ปีเตอร์เหล็ก อ๋อปีเตอร์ นึกว่าปีเตอร์ตายไปแล้ว
โอเคทางนี้ผ่านไม่ได้ งั้นก็เหลือแค่ลงข้างล่างตรงนั้นแล้วแหละ
เฮ้ย
แล้วก็ดัน ไอ้นี่อีก
ไม่ใช่เอ็กแพนว่ะ
งั้น เรามาเปลืองลิงก์ริบบอนกันดีกว่านะครับ
<laughs> ไอ้ยังมีคนโคตรไวไอ้สัส ง่ายเกินไอ้เหี้ย
ถือไม่ได้นี่หว่า
คิมมึงเอาคำนี้จริงเหรอแค่คะแนนเดียวเลยนะมึงได้คะแนนเดียวเนี่ย สัส
งั้นเดี๋ยว part นี้เราขออนุญาต พักไว้เพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel ของเรา อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจ
เอาแล้วเนี่ย
KENG Gamer ด้วยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วย ขออนุญาต save แยกแล้วกันนะสำหรับครั้งนี้นะครับ
อะไรวะไอ้เหี้ย แล้ว
ครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะลงไปชั้นใต้ดินนะครับแต่เดี๋ยว
วางก่อนวางสบล็อกก่อนเดี๋ยวมัน
จากตรงนี้เราจะแอบ
วนเด้ง
ลงกันไปก่อนนะครับ ไป survey นะครับ
เออวางที่อะไรก็ได้วางก่อน
แต่จะไม่ save นะครับ เดี๋ยวไปลงกันต่อใน
เออ
part หน้าสำหรับวันนี้KGR ลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ